สุกแล้วใช่ไหมครับ สุกนะ
เอาใส่ถุงดีกว่านะได้ใส่คอดีกว่า
เธอดูสิน่ากินมาก ไม่ร้อนนะอืมแต่บ้านนะลีอืมอ่ะลี อันนี้
ตักให้หรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อ๋อไม่ต้องตัด
บ้านเปิดมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีอ๋อ
ขายแต่เดี๋ยวไม่มีใครขาย
สวัสดีนะครับทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้พี่วีที่หาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวพี่วีอยากจะให้ทุกคนได้ดู ข้าวหมกไก่ทอดที่เจ้าเก่าบังชาและจะอร่อยมากที่บขสหาดใหญ่ เดี๋ยวรอ
Kata
เดเยชลมุนหรือว่าเป็นอะไร
Peje peje apa? อ๋อเนี่ย
เย่
จำได้ไหม เกตโตกดนี่เลยตรงกลางหม้อ
น่ะตัวไก่ทอดบังชาไปซาแกหรอ
กดไปตรง
เฮ้ไก่ทอดบังชาซาแกหรอตู้ตำหน้าเนี่ย
เคยแต่ว่าไม่ได้กินนานแล้ว
ไปทุกคน พอดีว่าพี่วีมาซื้อของ
อะไรนะ
นี่ทุกคนดูสิกะทอดร้อนๆยามุนะลาเบนอ เดี๋ยวมาลาเบนี่เตะ อ๋อตุกอิซิสเน่
สี่เลยก็ได้จ้ะ นี่เหรอไปไหม
อ๋อตุให้กะสับเลย
ค่ะวางไว้เลยเดี๋ยว
เออทุกคนดูสิ มากมากแย่
น้ำ
กี่ครั้งแล้ว
สี่
กินเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเจ้าเก่านี่ดูสิบางชา
เวอร์มาก ไม่พี่ที่
กะใส่กากด้วยนะ
ได้ได้
ดูสิน่ากินมาก
ขอบดีนี่
ได้ได้ได้
นี่ก็
ทีนี้กินสองเลยเหรอ ทีนี้ผมสวยมาก สวยไม่แย่
เมื่อกี้บอกว่าไม่เอา
เออ
ทีนี้ลองเช็คใช่
ก็จะว่องเลยอ่ะ
ไม่ว่าว เดี๋ยวมันได้ไปนั่งก่อนได้ไหม
ได้จ้าไปนั่งเลย สุกแล้วใช่ไหมครับสุกนะ
เอาใส่ถุงดีกว่านะได้ใส่คอดีกว่า
เธอดูสิน่ากินมาก ไม่ร้อนนะอืมแต่บ้านนะลีอืมอ่ะลี อันนี้
ตักให้หรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อ๋อไม่ต้องตัด
บ้านเปิดมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีอ๋อ
ขายแต่เดี๋ยวไม่มีใครขายเดี๋ยวนี้
ทุกคนดูหน้าร้านนะ นี่ ฟังไม่ไหว แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาอุดหนุนกะมาได้เธอไก่ทอดบังชาคือหน้าบขสนี่เลยนะ แต่ว่าพี่วินจะขออนุญาตอิดก่อนเธอน่ากินมาก คือมีหมดเลยราคากันเองก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเรานะเยนะ
Dia nak malu lah nak tangan dia. Dia nak ni lipit ni. Tak mau. Kau lihat
เดี๋ยวพี่วีอิดก่อนนะครับทุกคน see you.
Dia tanya hal.